รถมาเยอะแยะเลย อ่ามีประมาณสิบคันนะที่เห็นเห็นน่ะ มีประมาณสิบคัน รถม้า อ่า แล้ว โบสถ์ที่นี่ใหญ่ที่สุดในควีนแล้วจ้ะ ในเมืองควีนคือใหญ่ที่สุดในเมืองควีน ใหญ่มาก อันนี้เดินอ้อมมาอีก ด้านหลังเดินเดินรอบมาข้างล่างหลัง มีก็จะมีรถม้าให้บริการ คือ รอบเมืองรอบเมือง อ่าสามีเดินไปนู่นละ รถมา รถตำรวจ <laughs> อันนี้รถตำรวจ อันนี้ด้านหลังนะด้านหลังโบสถ์ด้านหลังโบสถ์ โอเค นี่ สามีกับลูกอยู่ตรงนี้ สวยงามมาก โอเคนะเดี๋ยวจะให้ดูคลิปต่อไปนะจ๊ะ สวัสดีจ้าดูคลิปต่อไปจ้า